วันนี้ผมอยู่กับหมีอีกแล้วครับผมนี่คันนี้ด้านหลังผมครับเป็น เอฟ ซี นครสวรรค์กับ Everest Nextgen Titanium ตัวเดียวกับผมเลยเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกครับคันนี้ขอแบบสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบก็จะเป็นล้อยางโช้คเบรกท่อล้อครับลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นล้อที่ขายดีที่สุดระดับตำนานล้อที่ขายดีตลอดกาลแล้วก็มีคนก๊อปทั่วประเทศต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับลาย เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ชื่อเต็มก็คือ Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นล้อ Performing สีดำเงาครับตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมแต่รีดเบาน้ำหนักเบามากนะครับสำหรับล้อ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ลายนี้น้ำหนักตรงเนี่ยประมาณ สิบจุดสี่ กิโลเท่านั้นต่อหนึ่งวงนะถือว่าเบามากของเดิมเนี่ยหนักอยู่ประมาณสักสิบหกโล สิบเจ็ดโลประมาณนี้ต่างกันหลายโลอยู่จับคู่กับยาง Toyo Open Country เอ ที สาม ครับก็จะเป็นยางยอดฮิตณชั่วโมงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะขายดีคือเป็น Toyo อาร์ ที ด้วยนะปัจจุบันลูกค้าเนี่ยบ่นว่ามีเสียงดังรำคาญก็เลยย้ายมาเป็นดอกที่ละเอียดกว่าหน่อยนั่นก็คือ Toyo เอ ที สาม ตัวนี้ก็จะเป็นยางที่นุ่มเงียบรีดน้ำดีได้ทรงสวยแก้มขาวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแก้มขาวไม่มีไงเดี๋ยวนี้มีแก้มขาวก็เลยขายดีไงก็เป็น Toyo เอ ที สาม ครับสองเจ็ดห้า ห้าห้าขอบยี่สิบครับไซส์มาตรฐานสำหรับรถที่โหลดสองนิ้วสองนิ้วครึ่งก็ได้นะแต่มันจะแน่นไปนิดนึงคันนี้โหลดสองนิ้วตัวล้อยางดีแล้วนะครับคันนี้ก็ใส่ชุดเบรกกับงบประมาณ ห้าแสน ต้องมีเบรกดิคันนี้ใส่เป็นเบรก Panamera เช่นเคยครับจานหน้า สี่ศูนย์ห้า หลัง สามเจ็ดศูนย์ ปั๊มหน้า หก pot หลัง สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเช่นเคยครับสีเขียวเลมอนเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีตลอดกาลเหมือนกันนะตั้งแต่ทำมาเมื่อสองปีแล้วณปัจจุบันก็ยังขายดีเชื่อไหมตอนนี้ผมจองอยู่ประมาณสักสิบกว่าชุดคือแบบทำไม่ทันจริงหลายๆท่านประสบปัญหาเจอเรื่องเบรกปลอมเบรกไม่แท้ปัญหากินจานเบรกไปแล้วสั่นเรื่องไฟโชว์อะไรเงี้ยก็มีไปโพสต์กันในกลุ่มก็แพร่หลายลูกค้าก็เข้ามาปรึกษาผมยอมจ่ายแพงดีกว่าแล้วก็จบไปเลยครับสำหรับร้านออโต้แกรมก็ยินดีดูแลให้สำหรับคนที่มีปัญหาส่วนคันนี้ก็เลือกของดีดูแลให้ดีๆครบๆจบพร้อมดอกเฟชเชอร์นะครับก็คือใส่ทั้งหน้าและหลังเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสูตรทางร้านบางคันก็ใส่แค่คู่หน้าบางคันก็ใส่แค่คู่หลังก็คือแล้วแต่สูตรแต่ยังไงทุกคันผมจะใส่เกือบทุกคันเลยจะไม่มีไม่ใส่นะสายถักก็ใส่มอเตอร์เบรกมือไฟฟ้าที่มีปัญหาเรื่องไฟโชว์ผมก็ใส่เป็นมอเตอร์เดิมคือเราจะไม่ใช้เป็นมอเตอร์แต่งแล้วเพราะของเดิมเนี่ยดีที่สุดนะครับการคำนวณระยะไฟต่างๆเนี่ยมันตรงกับตัวกล่อง อี ซี ยู ของเครื่องยนต์มันก็เลยทำให้เรื่องปัญหาไฟเนี่ยน้อยมากๆก็แนะนำว่าเป็นมอเตอร์เดิมติดรถดีกว่าก็ง่ายๆมาให้ผมปรึกษาเนี่ยดูแลให้จบทั้งหมดเลยคันนี้มีล้อมียางมีเบรกแล้วชุดโช้คครับคันนี้เลือกเป็นตัวท็อปสุดเลยนั่นคือ Profender T-Way ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับได้ทั้งขายุบและก็ขายืดแต่ขายุบของเขาเนี่ยปรับได้สองแบบเลยนะครับมีทั้ง low speed แล้วก็ high speed อย่างที่ผมรีวิวถ้าคนยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูครับก็จะเป็นโช้คที่หน้าตาดูพรีเมียมมากๆกับราคาเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยแพงไหมก็ไม่แพงมากถ้าคนเคยใช้ โอ อี เอ็ม มาแล้ว เก้าหมื่น กว่าบาทนะโดดเป็นตัวนี้ก็ถือว่าแลกกับ feeling ที่ได้มาถือว่าคุ้มก็ใส่เป็น หน้าหลัง three-way พร้อมสปริงโหลดปีกนก อุปกรณ์โหลด ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังปรับองศาใส่ครบเซตนะครับ ดูแลทุกอย่างให้ครบจบ แล้วก็ได้feeling ที่เนียนนุ่มแน่นหนึบเป็นระยะที่ถูกต้องด้วยทรงได้อะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าสบายใจได้เรื่อง fitting พวกนี้ผมจะเป๊ะมากๆ เพราะเราทำโหหลายพันคันมากเป็นพันนะ ถือว่าประสบการณ์เยอะมากไว้ใจได้ครับ ดูแลให้อย่างดี ล้อยางเบรกโช้คท่อก็ใส่เป็น exhaust ของ เอช เค เอส เลยปลายคู่ออกข้าง คันนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันของวิกเตอร์ระยะสเกิร์ตเนี่ยจะต่ำอาจจะต้อง adapt เรื่องขานิดนึงนะครับแล้วก็custom ขาให้ยื่นออกมาด้านข้างเนี่ยมีระยะที่สวยงาม แล้วก็เป็นมิติที่มันไม่ได้หุบ แล้วก็ไม่ได้ชิดจนเกินไป ใส่เป็นท่อของ เอช เค เอส ไปนะครับก็เป็นป้ายคู่ออกข้าง มีท่อพัก แล้วก็มีท่อตรงปลายที่เป็นออกด้านข้างไปด้วยเนาะล้อยางจัดทรงเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับก็ใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมคือแผ่นใต้ท้องแบบ สาม ชิ้น ก็จะเป็นของแบรนด์ออปชั่นที่ผมไปลุยป่าลุยอะไรเนาะทดสอบให้อย่างดีจัดเต็มทุกเขาทุกเนินเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูเหมือนกันนะใครยังไม่เคยดูว่าผมทดสอบแผ่นใต้ท้องยังไง ก็มีอะไรอีกอ๋อคันนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้าด้วยของแบรนด์ ดี ที อี จะเป็นแบรนด์เยอรมันเลยตรงกับซอฟต์แวร์ของรถยนต์นะครับเรื่องไฟโชว์ไม่มีนะครับมีปรับโหมดได้ สาม โหมด แต่ละโหมดก็ปรับได้อีก หก ระดับก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วมีความเสถียรไฟเนี่ยไม่โชว์ประกันเครื่องยนต์ไม่ขาดก็แนะนำเนี่ยแบรนด์นี้เลยของแบรนด์เยอรมันเหมือนกันเพราะรถฟอร์ดเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์พวกเยอรมันนะก็คันนี้ใช้สเกิร์ตของวิกเตอร์เนี่ยลูกค้าใส่มาเองอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเติมคันนี้wrap คิ้วรอบคันไทเทเนียมเนี่ยจะมีคิ้วที่เป็นเงินเงินเนี่ยเยอะมากคำว่าไทเทเนียมเนี่ยคือจะเป็นรถที่ออกไปทางเรียบหรูเขาก็จะมีโครเมียมเนี่ยรอบคันเลยตั้งแต่หูกระจกคิ้วกระจกนะครับ rack หลังคากระจังหน้า ไฟตัดหมอก ตัวหนังสือราวบันไดนะครับแล้วก็ไฟท้าย ผมก็ wrap ให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย ก็จะเป็นคุมโทนดูแบบมีมิติของรถที่แบบดูสปอร์ตมากขึ้นจากเรียบหรูนะนี่ดูเป็นสปอร์ตแต่ดูแพงกระจังหน้าลูกค้าใส่มาอยู่แล้วก็เป็นแบบนี้เลย โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับ Everest Nextgen Titanium เอฟ ซี นครสวรรค์ก็งบประมาณเนี่ยห้าแสนบาท อย่างที่ทุกคนเห็นครับ จัดเต็มทุกอณูจริงๆครับ ก็ดูแลให้จบสำหรับคนที่แบบว่าอยากแต่งรุ่นนี้นะ แนะนำครับร้านออโต้แกรมจัดให้อย่างไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะรุ่นอื่นก็ทำนะ ฝากไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้ครับสำหรับร้านออโต้แกรมยินดีให้บริการทุกอย่างครับ เช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ